มาลองร้านวีแกนใหม่แถวบ้านนะคะ เขาชื่อร้านLactus Love มีเมนูเยอะเลย สั่งกันไปเยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ครบ 3 เดือนแล้วนะกับการทานวีแกน ยัง happy อยู่ โอเค อันแรกมาแล้วเป็น avocado fry เดี๋ยวลองทานดู What is this? Mustard?
Chipotle mustard.
อ๋อ chipotle เป็น chipotle เหมือนซอสเม็กซิกันนะคะเดี๋ยวลองดู อืม อร่อย อร่อยใช้ได้เลย จริงๆไม่ต้องจิ้มก็ได้นะซอสอะ
Avocado fries.
อร่อยอยู่แล้ว น่ากินไหม ทุกอย่างทำมาจากพืชหมดเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ย ทุกอย่างอะเป็น homemade คือเขาทำเองที่นี่หมดเลย ดูเบอร์เกอร์คือใหญ่มาก <laughs> นี่ยังมาไม่หมดนะ มีแพนเค้กมาอีก อันนี้ของเราเองเป็น brunch classic brunch มี tomato ขอโทษเป็น potato fry เนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ scrambled tofu เหมือนไข่เจียวอะค่ะ แต่ว่า ทำมาจาก tofu thank you แพนเค้กมาแล้ว พื้นที่ไม่พอ เดี๋ยวจะให้ดูแพนเค้ก <laughs> แพนเค้ก I guess they make it from oatmeal, right?
I don't know.
เดาว่าเขาทำมาจาก oatmeal นะ เสิร์ฟกับ maple syrup เป็นเนาะ product ของแคนาดา เอ้ย จะกินหมดไหม แต่ว่ากินไม่หมดหรอก เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อย โอเค ไปแล้ว กินก่อนนะคะ How you gonna eat all of this?
Watch me.
<laughs> Another bite.
The problem with
คือใหญ่มากอะ กินไม่ หมดแน่ๆเลย
the vegan burgers is they spread out. They don't stay together.
Yep.
When you bite them, they spread.
ฮะ
Look at how big it is.
<gasps> Ketchup โอ้ยน่ากินมาก คือไม่ใช่แค่ดูดีนะ คือมันอร่อยมากด้วย รสชาติใช้ได้เลยแหละ ใครบอกว่าอาหารจากพืชไม่อร่อย อาหารจากพืชอ่ะอร่อยนะ Do you think I can finish all of this? You don't know?
It's not that bad. A lot of potatoes. You're not going to want them all.
Tempeh. Tempeh tastes good.
Bacon.
Tempeh bacon. มาต่อด้วยแพนเค้ก แพนเค้ก อ๋อ เห็นไหม ลองทานกับ maple syrup อร่อยอะ เหนียวเหนียวเหมือนแป้งข้าวเหนียวอะเหมือนแป้งจี อร่อยดี What do you think? What is this? Sour cream?
Mm-hmm.
What is
No, no, no. Cool Whip.
What?
Cool Whip. Whipped cream.
อ่ะวิปครีม มากับวิปครีมด้วย ให้เดาว่าทำจากอะไร น่าจะจาก กะทิ ทำมาจากกะทิจริงด้วย
Da, da, da.
I think they made from coconut milk. Tasty. Okay.
Put down a little pancake for me.
Okay. มีคนขอชิม
It's a big pancake.
It is big pancake. ร้านนี้ใช้ได้เลยห่างจากบ้านประมาณ 5-10 นาทีเองอะเปิดมานานแล้วนะ แต่ว่า เพิ่งมากินวีแกนไง ก็เลยมาลองนั่งทานดูแล้ววันเสาร์ ไม่ได้ทำงาน มาใช้เวลานั่งทานแบบ สั่งหลายๆอย่างลองกินดู ใช้ได้เลยแหละ อร่อยใช้ได้ทุกคน เจ้าของร้านใจดีด้วยนะ สั่งมา 3-4 อย่างคือ แพนเค้กอะ อร่อยที่สุด แป้งคล้ายๆแป้งข้าวเหนียวด้วยอะคืออัปเดตนะคะ ที่สั่งมากินไม่หมด ไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะ มันอร่อยแต่ว่า เขาน่าจะใส่น้ำมัน พอกินไปมันมาแล้วมันเลี่ยน อันนี้ แวะซื้อสตาร์บัคกัน เราสั่งเป็น ไอซ์ลาเต้กับ soy milk ใครลดน้ำหนักแบบทานวีแกนเพื่อลดน้ำหนักสำหรับเราเราว่าน่าจะเลี่ยงน้ำมัน น่าจะดีแหละ Yummy? Yep. ไปแล้ว